ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ครับวันนี้ครับ ผมก็ได้ ปล่อยงัวลงแปลงแล้วครับ นี่ครับเป็นแปลงปล่อย นะครับ เป็นแปลงปล่อยงัวได้ แค่ได้เล่มได้กินแบบนี้แหละครับ ปล่อยลงมาแล้วนะครับปล่อยลงมาแล้ว เพราะว่า ผมขังงัวไว้ อยู่ รวมแล้วนะครับผมได้นับมือไว้ครับรวมแล้ว15 20มือครับ20มือนะครับ หญ้าก็ขึ้นประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับหญ้าก็มีขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็มีความชื้นหลายอยู่นะครับเพราะว่าผมเอาน้ำใส่ไว้หลายนะครับ กับการ จัดการหรือว่าการวางแผนนะครับ ในช่วง ปีใหม่นะครับต่อเข้าสู่ อันนาแล้งนะครับ กลางเดือน กุมภาฝนอาจสิตกนะครับแต่ผมก็ต้องเอาว่าลงมากินก้อนแบบนี้นะครับ ที่ผมได้สูบน้ำใส่ไว้ครับ กะ ผมกำหนดหรือว่าคาดไว้ว่ากสิกินอยู่ประมาณนะครับ เป็น เกือบ20 มื้อแล้วครับแต่ผมไม่ได้กินเบิดมื้อนะครับว่าให้กินหมดมื้อผมให้กินครึ่งมื้อนะครับ ให้กินครึ่งมื้อแล้วครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็สิให้เป็นฟางนะครับ ให้มีหญ้าเขียวมีหญ้าอ่อนแบบนี้นะครับให้กินน้ำ แล้วช่วงบ่ายก็เอาฟางให้เขากินนะครับให้กินครึ่งมื้อนะครับ ผมก็อาศัยให้เขาได้ยืนกินหลายมื้อครับประมาณ20 มื้อนะครับคาดว่า นี่ครับ ปล่อยลงมาเลยนะครับ นี่ ก็จะได้เอาเขาขึ้นไปพักแล้วครับกินน้ำแล้วพักผ่อน นะครับปล่อยเขาได้พักผ่อน นะครับ แล้วก็ แปลง ด้านล่างครับมันก็สูบน้ำใส่ไว้แล้วครับสูบน้ำใส่ไว้ นะครับเขาก็สิ จะเริ่มเติบโตต่อไปนะครับสลับกันไปนะครับ สลับไปสลับมานะครับเพื่อ ให้ลูกงัวของเฮานะครับมีหญ้ากินอยู่ตลอดหญ้าเขียวนะครับ ให้มีหญ้าเขียวให้เขากินอยู่ตลอดนะครับสลับกันไปนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ10 ตัวครับ ผมก็เอาไปปล่อยไว้แปลงที่เขาทำหน้าครับแปลงที่เขาทำหน้าเอาไปปล่อยไว้อีกแปลงหนึ่งครับ อยู่ด้านนี้ก็6 ตัวครับที่ผมเอาลงมาครับคือ6 ตัว ครับ ถ้าเอามาร่วมกันอยู่จุดเดียวนะครับ ถ้าเอามาร่วมกันอยู่จุดเดียว คงสิกินได้อยู่ประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละครับ ถ้าจุดเดียวครับ 2-3 มื้อก็หมดเลยนะครับ ผมเลยเอาไว้หกตัวพอครับ 20 มื้อนะครับ ครับ แปลงหญ้า 2 ไร่ครับ นี่ครับ แพงโกล่ากำลังขึ้นงามนะครับ ปล่อยลงมากินแบบนี้แหละครับ ให้เขากินอิ่มๆ คืนความสุขให้เขานะครับ นี่ก็อีกล็อกหนึ่งก็เป็นล็อกตัดนะครับ ล็อกตัด ล็อกปล่อย สลับปรับเปลี่ยนกันไปครับ ได้มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตามภาษาของคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ช่วงในราคาเริ่มขยับไปเรื่อยๆนะครับ เฮาก็เอาใจใส่นะครับ พยายามอย่าให้งัวผอมเกินไปครับ ถ้าผอมแต่จ่อยแล้วมันลำบากครับ ลำบากนะครับ ดึงขึ้นยากนะครับ ดึงขึ้นยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เฮาต้องอยู่ได้นะครับ ให้มีหญ้าให้เขาได้กินนำนะครับ ก็ลดต้นทุนด้านหัวอาหารนะครับ ก็มีหญ้า เป็นหญ้าสดนี่แหละครับ สำคัญคือหญ้าสดนำนะครับ ถึงบ่เต็มร้อยก็ขอให้เป็น 40-50% นะครับ 40-50% ให้เขาได้มีหญ้าเขียวกินแบบนี้แหละครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ผู้ติดตามทุกคนครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู้ทุกบาทย่างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับผม ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ